ฝ่ายอาจด ตาฤาษีแก่พา ทาเชนวาเชื่อที่ชง ลวงคันลาย เข้าพลายาพงออกจากกุดีดง ดาดมมาเดินพระฤาษีแกเดินนำหน้าก็พาเท่า ชรา ขึ้นสู่เนินยกหัด ขึ้นชี้ วิธีเทิน วันโนนแน่เชิญก็เชิญเถิดถ้าชีเขาคัน ธรรมาสระหว่างบรรพรตโนนแน่เขาวงกฏ ระหว่างคีรีจงจำให้มันก็คันธรรมวิธีตรงมือเราชี้ทิศเฉียงอุดร
ชูชกยืนเพ่ง ละเล็งแลนะแกจำได้แน่ เชิงจึงคนจึงปูโพตากราบลาผู้ทอนจิตใจ สะท้อนเมื่อก่อนจากลาสิทธาพ่ออยู่ ให้จงดีเนื้อได้มีเหตุพระคุณปกเกตเหนือเกศา สับพระโศกโรคโรคายได้บีทาเลยเจ้าพระคุณน้ำใจอารีไม่มีใครเหมือนช่วยตักช่วยเตือนช่วยแนะอุดหนุนช่วยอุปพระธรรมช่วยคำช่วยจุลเป็นพระเดชพระคุณ ท่านเลิศล้น นั้นนิราทุกข์ นิราโศกสิ่งสับพระโรคยาละคนละผมต้องจำไกล แต่ชี้ตนในว้าเว กังวลถึงพระ อาจารย์ทำแมนอยู่ได้ จะอยู่ด้วยจะเป็นเพื่อนมวย ในไพรสันจะอยู่รักษา พยาบาลมีเครื่องรำคาญข้อราคีผมยังเป็นห่วงห่วงแต่ข้างหลังเมียสาวน้อยร้อยช่าง มเหสีอายุของนางเพิ่งย่าง14ชื่อแม่ชมเสก็นางอมิตรนิจันดาขันจะทิ้งควางให้ห่างเห็นจะได้ดวงแขนนางยังเป็นสาวขันจะทิ้งควางเป็นรางเป็นยาแทนเวทนาก็แต่ไม่นิ่มแน่อนงคนนี้แหละนางฟ้าเพ ใครมีเมียแก่ก็คงไม่ลง มันไม่ระทวยไม่งวยไม่งงผมจะทิ้งส่ง ให้งานแต่งนี่แหละนา อาจารย์เจ๊กถ้าใครมีเมียเด็ก แล้วมักหน้าแดงปะเล่าปะโลมชมชมยิ้มแฉ่งไม่ได้นายแนงเลยทุกเวลาคนเราทุกวันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพอเห็นสาวๆสวยพริ้ง ยอมเสน่หาถ้ารวยหวยเบอร์สักทีอายุ14 15จะหาเอามาแล้วให้มันจิกกำบาล
โชตฤาษีนั่งแกจึงมีสุนทรเป็นคำบอกสอนเท่ากักดานอย่าไปหลงเมียสาวในคราวลูกคราวหลานให้นึกถึงสังขารของอาตมา กายเราหนอมันงอข้องอขิงก็มันไม่เที่ยงไม่ติ่งมันแง่แก่กากาให้นึกถึงพระทุกข์ขังพระนิจจังพระนัตตาวกายเราเกิดมา ไม่เป็นอาการอุตสาหกายอย่าไปเที่ยวขายเที่ยวเกยอย่าไปรักเขาเลยไม่เป็นแก่นสารถึงเขารักเรานั้นมันไม่เน่าเนิ่นนานให้รีบหนีสังขารให้พ้นภัย
ละชูชกจึงตอบผมขอขอบพระคุณนะที่ช่วยแนะอุดหนุนเป็นที่ในไหน แต่อันที่จริงกับผมยังทิ้งไม่ได้ ผมยังอะไร อยู่แต่แม่ สามเชย
ชูชกไม่ได้รับการชี้บอกหนทางจากพระจุตฤษีแล้วก็จะได้ดำเนินมุ่งหน้าเดินต่อไปนะครับ
ครับ
จะลองเป็นตาชูชกสาธกให้ชัดอยู่กะลิงขลาดอันปรำปรา คือว่าฉันมุ่งมองอยากได้สองกุมารดูถุงยามก็ยานออกระโยงระยา ทุ่งยามเก็บก็ยัดทั้งหอมมาขอยาลามิตรตาดาแล้วเดินลงบันได แกเตรียมกายอย่างก้าวไปยังเขาวงกตไม่รู้แห่งกำหนดจักจะไปทางไหน แกบุกรกบุกป่าแล้วตั้งหนาบุกไปเดินจนหลงจนไหลไม่เห็นหลู่ทางเลยดูจำพวกสัตว์ป่าก็วิ่งมากินโป่งทั้งละมังละองทุ่มเทโยมเอ้ยไก่ฟ้าพญารอก็บินปลอ
คือยังไก่เสียงแหบไว้เหรอ เสียงไก่บิน
ไม่ขาดเลยดูมากมายกายเกยหมูอีเก้งและกวางนกขุนทองร้องทักได้ยินคักแท้ๆฉันก็เพลินเดินแลอยู่ตำไหลเขาหลวงนกกำพลักลองพลัก พลักพลักพลักจับที่ลักต่อพลวงอยู่ตำไหลเขาหลวงมีแต่ข้างแต่ลิงนวลชวีวีวีคุณกระบี่ปลีวอก กระบี่ปีวอกมันมาแทก ตาหลอกแล้วกระโดดลิงลิงหมูนาหมูหลังมีแต่ข้างแต่ลิงมันโหนยอดหยุดกิ่งแล้วก็วิ่งคุมกัน ลำดวนประดำ นางดำหน่วยดกได้ยินแต่เสียงนกมากินหน่วยสนันนี่ออกนิสนันกะยุงก็แพ้ น่าลำแผ่นมาจับแทนแสลงพันมาไรดอกจะถึงด่านพระเวสสันดร เอ้ย
และเธอไม่จักกะเท่าก็เดินเขาไปถามคนมากมายไหลลามนั่งสลังเอสลอนเขาบอกว่ามีเทศมหาชาติวัดจันทึกดอกไม่ใช่ด่านเวสสันดรเพราะยามลงนอนนึกว่าลาบอีกแล้วเนอจักกุศลล้นใจ อะไรดอกโยมจ้าออกจากบ้านมามีแต่ลาบอยู่เสมอปะโยมทำบุญปะลงทุนซื้อเบอร์ชูชกมานั่งจะเงอโยมจะคิดกันยังไงก็ฉันเป็นตาชูชกทำไม ไม่ยกชูเชิดใครก็รู้กำเนิดว่าหากินทางไหน ฉันมาในวันนี้โยมก็รู้ดีว่ามีธุระอะไรพูดเท่านี้ไม่เข้าใจก็น่าอัศจรรย
ก็ฉันเป็นตาชูชกทำไมไม่ยกชูเชิดใครก็รู้กำเนิดว่าหากินกันทางไหนฉันมาในวันนี้โยมก็รู้ดี
์
ว่ามาธุรังอะไรพูดเท่านี้ไม่เข้าใจก็น่าอัศจรรย์ ไม่น่าอัศจรรย์ดอกโยมแกรู้แล้ว
โอ้รู้แล้ว
รู้แล้วว่าชูชกนี่แกมีอาชีพอะไร
โอ้มีอาชีพอะไร
ขอเขาอย่างเดียวครับทำไร่ทำนาทำไร่ไถนาไปเที่ยวเป็นพ่อค้าหากำไรลงทุนหมุนแหลกแบกหามไม่เป็นกับเขาดอก
เป็นแต่ขอเขา
ครับเป็นแต่ขอเขาอย่างเดียวครับบ้านไหนเมืองไหนปะใครแกก็ขอเขาเมิด
ครับครับ
ขอกระทั่งโยมขอหอดกระทั่งรองเจ้าคณะอำเภอนู่นเลยดิ ไม่ได้ขอแต่โยมอย่างเดียวมาเลยเรา
ไม่ รายการจะเป็นชูชกนี่เนาะ
แม่ชูชกนี่ธรรมดากันไหนเรา
ครับครับ
เจ้าคณะอำเภอยังไปขอมาแล้วนะเอา
โอ้ขอมาเร็วนี่
เจ้าคณะอำเภอให้มาหลายคือกันนะแต่วันนี้จะมาขอรองอำเภอ
โอ้ โอ้นี่ชูชกแหละ
ชูชก
คือแกมีอาชีพขอ
ครับ
ปะใครและไม่รอไรรำไรและขออย่างเดียว
ครับถ้าไม่ขอมันก็จะเสียแนว
ครับ ครับครับ
เสียแนวชูชก แนวชูชกนี่แกมีแนวขอ โอ้
ครับ
ผมว่าเล่นดอก
โอ้ว่าเล่น
ครับผมว่าเล่นดอกท่านอาจารย์รองเจ้าคณะอำเภอปากช่อง
โอ้
ว่าเล่นผมว่าเล่นครับ
เอาว่าเล่น้
โอ
ถ้าท่านให้จริงๆเหรอ
ครับ ค่ะจริงๆก็ขอบพระคุณครับผมครับ3 ปีแล้วไม่ได้มาเทศอาจารย์ว่ะ
เนาะ
ครับอย่างนั้นก็3 ปีแล้วก็ยกยอดมาปีนี้หลายๆก็แล้วกันเนาะชดเชยก็อีปีที่ไม่ได้มาไหมล่ะ
โอ้ชูชกไม่ได้มาผ่านมา3 ปีแล้ว
ครับ
ครับครับ
อันนี้ท่านอาจารย์รองเจ้าคณะอำเภอ
โอ้
ครับก็กราบขอบคุณนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็ชูพอโยมบอกทางแล้วก็ตัดแนวตรงเลี้ยวเขาน้ำไม่หิวและไปเห็นฝ่าห้อยมันขาวๆเหลี่ยมๆมันตกเทียมก็ลอยนึกว่าแต่กระตังน้อยโยมมาทิ้งโมทนานึกโมโหฟ้าห้อยเทพจะนั่งร้องให้ไม่สมหวัง ดังตั้งใจสักนิดเลยโยมจ๋าเอ้ยเลยเงยหน้าเมินเดินลาตัดมามองดูประสูริยากว่าเยือง3 โมงเย็นเลยพักร่างนั่งร่มกลองอารมณ์ไปเลยลอยจะเข้าไปขอกำลังเราห้อยกว่านางมาสีเออนี่จะเห็น ถ้าเข้าไปขอก็นางมัดสี คงไม่มีเปอร์เซ็นต์มาล่าเลื่อยเหนื่อยเล่นเดียวลาบจะลอยเอ้ย
คิดไปอีกอย่างหนึ่งต้องรอยถึงพรุ่งนี้รอนางมัดสีหาผลไม้มาใช้สอยพอพนางพ้นเขตก็เตรียมเพศไว้คอยเราจะได้ดมดอยขอกเวสสันดรทั้งกันหาชาลีข้าวนี้นะหรือคงจะไม่พ้นมือแล้วไม่มิ่งสมน ถึงวันพรุ่งนี้นำนี้แน่นอนดำดีการไปก่อนแล้วหาที่พักกายคลันจะนอนกระดิลแล้วมันก็ดื้อกำดัดให้คลายเอาเนื้อไปเหยื่อสัตว์นี่เป็นไม่ต้องสงสัย เท่าก็เอายามวางต่างมอนแล้วปีนขึ้นไปนอน บนยอดไม้ แต่พอลม พระพายชายพัด บุพาชาติหอมระรวย มา เท่าก็เวียงยามละว่าวางลงต่างหมอนนอนไขว่ห้างพรางสาธยายมนตาแก่ก็นอนกลนอยู่ตะครึตะครอกบนซอกผา แต่พอลมพระพายชายพัด มาอยู่ชิวเชื่อพรามก็นอนรับเรื่อย บัดเดียวใจเนื้อสิ่งคอเนินสไลเท่านั้น แหละ